สิ่งที่น่าสนใจในคลิปนี้ไม่ได้มีแค่นี้อย่างเดียว เพราะว่าในต้นคลิปนั้นพวกเราได้กล่าวไว้ว่ามีสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน นั่นก็คือ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาอังกฤษเข้าใจง่าย by ตัวคุณ เป็นรายการที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าใจภาษาอังกฤษได้มากยิ่งขึ้น ตั้งแต่ beginner ไปจนถึงสามารถโต้ตอบในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งหัวข้อหลักๆของเรามีดังนี้ครับ
หนึ่ง ฝึกสะกดคำ สอง ฝึกอ่านออกเสียง
สาม prefix และ suffix สี่ หลักไวยากรณ์ และ ห้า tense ทั้ง สิบสอง tense แต่เรายังมีอีกหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน แต่เราจะไม่บอกว่าสิ่งนั้นคืออะไร ให้ไปรับชมกันภายในคลิปครับ หนึ่ง ฝึกสะกดคำ คำนี้ สะกดว่า
หนึ่ง U N
un
ตัวสอง
สอง
S U N
sun สาม
R U N
run สี่
G U N
gun ห้า
F U N
fun คำที่หก
L U C K
luck เจ็ด
D U N
done มืดมน คำที่เก้า
D U C K
duck
H
คำที่สิบ
L U N C H
lunch
Yeah.
ต่อไปเราจะไปฝึกอ่านคำกันนะครับ พร้อมกับความหมายไปลุยกันเลย เรามาต่อกันที่หัวข้อที่สองกันเลยครับ คืออะไรครับ
การฝึกอ่านนั่นเอง
เรามาเริ่มต้นที่คำแรกกันนะครับ important important แปลว่าสำคัญ interesting interesting แปลว่าน่าสนใจ คำที่สาม useless useless แปลว่าไร้ประโยชน์ คำที่สี่ beautiful
Flu
beautiful
flu
แปลว่าสวยงาม และคำที่ห้า television television แปลว่าโทรทัศน์นั่นเอง
เย้
ต่อไปเราจะไปต่อที่หัวข้อที่สามกันเลยครับ ไป เรามาต่อกันที่หัวข้อที่สาม prefix และ suffix ครับ prefix และ suffix คืออะไรครับพี่อนัท
Prefix คือส่วนที่เอาไปไว้ข้างหน้าคำศัพท์และให้ความหมายของคำนั้นเปลี่ยนไป เช่น เปลี่ยนไปคำในทางตรงกันข้าม เปลี่ยนไปทางที่แย่ลง หรือช่วยบอกตำแหน่ง เวลา และจำนวนก็ได้ Suffix คือส่วนที่เอาไว้ข้างหน้าหรือหลังคำศัพท์ จะทำให้ความหมายชัดเจนขึ้น และส่วนใหญ่ทำให้หน้าที่ของคำเปลี่ยนไป เช่น เปลี่ยนกริยาเป็นคำนาม หรือเปลี่ยนคำนามเป็นคำคุณศัพท์ เป็นต้น เย้
อย่างที่พี่อนัทได้กล่าวไปในข้างต้น เปลี่ยนไปในทิศทางตรงตรงกันข้าม ความหมายเชิงปฏิเสธ มี im in ir un dis เช่น หนึ่ง impossible impossible เป็นไปไม่ได้ครับพี่อนัทเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
Oh my god.
Irregular irregular
Irregular.
สาม unfair unfair
อัน
ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะไม่ยุติธรรม
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ยุติธรรมเลยครับพี่อนัท
กูมาเรามาก่อน
เรามาก่อนเห็นไหมครับว่า unfair แปลว่าไม่ยุติธรรม ส่วนคำสุดท้าย dislike dislike พี่ๆน้องๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า dislike แปลว่าอะไร แปลว่า
ไม่ชอบอ่ะ
นี่เลยครับ ไม่ชอบครับ ส่วนความหมายของคำที่สอง ความหมายเกี่ยวกับสถานที่ ตำแหน่ง super super sub inter เช่น subway subway สถานีรถไฟ international international สาม ความหมายเกี่ยวกับเวลา pre for post เช่น prehistory prehistory foretell foretell post war post war และอย่างสุดท้ายความหมายเกี่ยวกับจำนวน mono mono
ว่าเดี๋ยว
เลียนแบบผมเหรอครับพี่อนัท
อะไรอ่ะ
พี่อนัทเลียนแบบผมเหรอ
เราศึกษาตามนะ
mono bi tri tri multi เช่น monopoly monopoly bicycle bicycle triangle triangle multimedia multimedia เราไปต่อกันที่ suffix เลยครับ เรามาต่อกันที่ส่วนของ suffix เลยครับ หนึ่ง noun suffix noun suffix คือ suffix ที่เติมแล้วเปลี่ยนไปตามคำนาม ก็คือ ee er or หรือ or ness en s s แล้วก็ tion อย่างเช่น employee employee singer singer director director happiness happiness expression expression และคำสุดท้าย collection collection สอง adjective suffix คือ suffix ที่เติมแล้วเปลี่ยนเป็นคำคุณศัพท์ able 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 full less ly off เช่น comfortable comfortable horrible horrible beautiful
อู้
beautiful hopeless hopeless diary diary fabulous fabulous และอย่างที่ สาม verb suffix คือ suffix ที่เติมไปแล้วเปลี่ยนเป็นคำกริยา ate it ify ify ise แล้วก็ i เช่น passionate passionate soften soften identify identify release release เป็นต้นครับ ส่วนอย่างสุดท้ายอย่างที่ สี่ adverb suffix คือ suffix ที่เติมไปแล้วเปลี่ยนเป็นคำกริยาวิเศษ ly word wise เช่น quickly quickly สอง forwards forwards เป็นต้นครับ และตอนนี้เราเดินทางมาถึงหัวข้อที่ สี่ แล้วนะครับ นั่นก็คือ หลักไวยากรณ์ของภาษาอังกฤษนั่นเอง มีอะไรมั่งพี่อนันต์ครับ
หนึ่ง noun สอง pronoun สาม adjective สี่ verb ห้า adverb มัน
หก preposition เจ็ด conjunction และ แปด interjection นั่นเอง เรามาเริ่มต้นที่ noun กันเลยครับ noun หรือคำนาม เช่น God John Back Anna เป็นต้นครับ
ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ แนวคิด นามธรรม และความเชื่อนั่นเองครับ
สอง pronoun คำสรรพนาม เช่น I you we they he she it เป็นต้นครับ
ใช้เรียกคำนาม จะได้ไม่ต้องใช้นามซ้ำอีก
สาม adjective คำคุณศัพท์ เช่น beautiful healthy kind poor rich fast เป็นต้นครับ
ใช้ขยาย noun กับ pronoun เพื่อบรรยายไม่ต้องลักษณะของ noun กับ pronoun ชัดเจนยิ่งขึ้น แบ่งออกเป็น adjective สำหรับบอกลักษณะ บอกปริมาณ และจำนวน
สี่ verb คำกริยา เช่น go fight take sleep เป็นต้นครับ
ใช้แสดงกริยา อาการต่างๆ เป็นส่วนสำคัญในการแสดงของประโยค นอกจากนี้ คำกริยาแบ่งได้เป็นกริยาแท้และกริยาไม่แท้ เป็นต้น
ห้า adverb เช่น well fast long recently again yesterday เป็นต้นครับ
ใช้ขยาย เพื่อเพิ่มความหมายให้กับสิ่งที่ถูกขยายครับ
หก preposition คำบุพบท เช่น at in into of for เป็นต้นครับ
ใช้เชื่อมส่วนต่างๆ ของประโยคเพื่อบอกเวลา สถานที่ และทิศทาง ทำให้ประโยคสมบูรณ์ขึ้น
เจ็ด Conjunction คำสันธาน เช่น and but or not that if เป็นต้นครับ
ใช้เชื่อมคำและประโยค มีทั้ง conjunction แบบคล้อยตาม หรือขัดแย้งและมีเหตุเป็นผล
อันที่ แปด อันสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือ interjection นั่นก็คือคำอุทาน เช่น oh
อืม
else e เป็นต้นครับ
ใช้แสดงความความรู้สึกและอารมณ์ต่างๆ
อีกกับฉัน และหัวข้อที่ ห้า ของเรานั่นก็คือ tense ทั้ง สิบสอง tense นั่นเอง มีอะไรบ้าง มี past present และ future นั่นเอง เรามาเริ่มกันที่ past ก่อนเลยครับ มีอะไรบ้างครับ หนึ่ง past simple คืออะไรครับพี่อนัท
ใช้พูดถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นแล้วก็จบ เป็นเหตุการณ์สั้นๆที่มีการระบุช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ด้วย เป็นต้น
สอง past continuous tense คืออะไรครับ
ใช้พูดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งในอดีต ใช้พูดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับในช่วงเวลาหนึ่งเอาไป <coughs> หนึ่ง หนึ่ง ใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งในอดีต สอง ใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่ที่กำลังเกิดขึ้นพร้อมๆกันในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งในอดีต สาม ใช้พูดถึงเหตุการณ์สองเหตุการณ์ในอดีต เหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นแล้ว เหตุการณ์ที่สองแทรกขึ้นมา
สาม Past perfect continuous คืออะไรครับ
ใช้เหมือนกับ past perfect tense แต่เน้นมากกว่าเหตุการณ์แรกนั้นเกิดขึ้น และดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องและจบก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่สองตามมา
สี่ Past perfect คืออะไรครับ
ใช้พูดถึงเหตุการณ์สองเหตุการณ์ในอดีต โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและดำเนินการมาโดยระยะเวลาหนึ่งและจบลง จากนั้นจึงเกิดเหตุการณ์ที่สองตามมา
เรามาต่อกันใน present กันเลยครับ หรือปัจจุบัน หนึ่ง present simple tense คืออะไรครับ
ใช้พูดถึงความจริง สอง ใช้พูดถึงความชอบความคิดเห็น สาม ใช้พูดถึงตารางเวลา นั่นเองครับ
สอง present continuous tense ครับ
ใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในขณะที่พูดในช่วงเวลาของชีวิต สอง ใช้พูดกับอนาคตอันใกล้ที่เกิดขึ้นแน่นอนนั่นเองครับ
สาม present perfect tense คืออะไรครับพี่อนัท
หนึ่ง ใช้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตแต่ละช่วงเวลาที่ไม่แน่นอน สอง ใช้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เคยทำมาประสบการณ์ที่ผ่านมา สาม ใช้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตแต่ยังคงดำเนินต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน สี่ ใช้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ดำเนินการและเพิ่งเสร็จหรือเพิ่งจบลง เป็นต้นครับ
และอย่างสุดท้ายของ present นั่นคือ present perfect continuous tense นั่นเองครับ คืออะไรครับ
หนึ่ง ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ดำเนินต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน และขณะที่พูดเหตุการณ์นั้นก็ยังไม่จบยังดำเนินอยู่
เรามาต่อกันที่ future เลยครับ เป็นส่วนสุดท้ายของ tense ทั้ง สิบสอง tense นั่นเองครับ หนึ่ง หนึ่ง future simple tense นั่นเองครับ คืออะไรครับพี่อนัท
หนึ่ง ใช้พูดถึงอนาคต เป็นการคาดเดาหรือจากความรู้สึก สอง ใช้พูดถึงการตัดสินใจในทันทีจะว่าจะทำอะไร เป็นต้นครับ
สอง future continuous tense ครับ คืออะไรครับ
ใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่ๆในช่วงเวลาช่วงเวลาใดหนึ่งในอนาคต เป็นต้นครับ
สาม future perfect tense คืออะไรครับ
พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคตก็ได้ และดำเนินต่อไปเพื่อที่จะจบในอนาคตแน่นอน หรือก่อนจะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในอนาคต เน้นว่าไปจนถึงในอนาคตและเน้นการบอกจุดจบ
จบแล้วล่ะครับพี่อนัท
เป็นต้นครับ จบแล้วครับ
อย่างสุดท้ายของ future tense นะครับ พี่อนัทรู้ไหมครับว่า future tense อย่างสุดท้ายคืออะไรหรอครับ
มันคืออะไรเหรอครับพี่พิโก้
คือ future perfect continuous tense นั่นเอง พี่อนัทลองอธิบายหน่อยครับ
พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วบอกได้ว่าต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ กี่ปี กี่เดือน กี่วัน คือรู้จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ อาจจะเริ่มมาจากอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต และเหตุการณ์นั้นจะไปจบลงในอนาคต หรือก่อนที่จะเป็นเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ tense ทั้ง สิบสอง tense แต่อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่น่าสนใจในคลิปนี้ไม่ได้มีแค่นี้อย่างเดียว เพราะว่าในต้นคลิปนั้นพวกเราได้กล่าวไว้ว่ามีสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน นั่นก็คือพวกเรานั้นได้ไปสัมภาษณ์ครูต่างประเทศเอาไว้แล้ว เชิญพี่ๆและน้องๆไปรับชมกันได้เลยครับ
Hello everyone. So today I will tell you four things to do to learn the basic English. Okay, so I will give you four words. First, read or watch. Second, write or take down notes. Third, get the meaning. And four is to practice. Okay, so the first one, you have to learn how to listen and watch English movies, like watching television or any other movie that you can watch on your cell phone, on your iPad, or any gadgets that you have. Second, Just have to list down or write down notes of the following words. Because after writing the following words, third, you just have to get the meaning of each words. So by knowing the meaning of each words, you can now use these words in a sentence. And by using those words in a sentence, that will be the fourth, you will learn how to use it properly. So you have to practice. In practice, you can try to speak with your classmate, with your friends, with your family as well in your house. And by doing it every day, there will be the routine on speaking the language of English. So do not forget those four. Again, first is to read or to watch English movies. Second is to take down notes, write the words. Third, get the meaning of the word. And of course, number four is to practice the speaking of the English language. So that's all. Teacher Maros, thank you for listening. Goodbye.
เรามาต่อที่ส่วนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือผมนั้นจะลองเล่านิทานให้ฟังนะครับ ลองดูกันซิว่าน้องๆหนูๆหรือพี่ๆนั้นจะสามารถแยกได้ไหมว่า อันนี้เป็น tense ของอะไรนะครับ เริ่มกันเลยครับ Long ago in Pride Land in Africa, the Lion King Mufasa and the Lion Queen Sarabi welcomed a young cub Simba. Simba was to be the next Lion King. On the day of his birth, all the animals of the forest came to see him and in pride rock. There were celebrations everywhere, and Simba, the next Lion King, is presented to them by Rafiki, who was the kingdom advisor. Later, as Simba begins to grow up, Mufasa teaches his son about the circle of life and explain his responsibility and duty. ไหนน้องๆ หนูๆ และพี่ๆ หลังจากได้ฟังผมเล่านิทานไปนิดหน่อยแล้ว ลองแยกดูหน่อยว่า อันนี้เป็น tense ของอะไรครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการภาษาอังกฤษเข้าใจง่าย by ตัวคุณ พวกเราหวังว่าสำหรับวันนี้นั้นน้องๆ หรือหนูๆ หรือพี่ๆนะจะได้รับเนื้อหาหรือสาระอะไรต่างๆ จากวิดีโอนี้ แต่ถ้าใครที่รู้อยู่แล้วก็ ทบทวนตัวเองก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นคลิปทบทวนไปเนาะ ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ พวกเราหวังว่าทุกๆคนที่ได้ดูคลิปนี้จะได้รับความรู้เนื้อหาสาระไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้กับผมและเพื่อนของผมขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย